สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนะครับ โดยตัวแนวโน้มของฝนนี่ก็ถือว่าเริ่มที่สิหลายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสภาพอากาศที่สิเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงเวลาตีหนึ่งของวันนี้นะครับก็สิพบว่ามีตัวแปรที่สำคัญก็คือ ตัวร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ เข้าไปหาตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งเป็นลักษณะตัว L แล้วก็เป็นวงกลมนี้นะครับ บริเวณทางด้านของชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางนะครับ แล้วก็ตัวแปรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับลมมรสุมประจำฤดูฝนนี่ก็ถือว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า คาดว่าสิแห้งขึ้นนะครับกำลังสิแห้งขึ้นนะครับก็สิเฮ็ดให้ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ก็มีแนวโน้มนะครับว่าสิมี ฝนหลายขึ้นนะครับ เนื่องจากตัวแปรที่สำคัญทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเมฆที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมนี่ก็สิพบว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็มีเมฆที่ปกคลุมทางด้านของจังหวัด หนองคายบึงกาฬนะครับเลยนะครับสีสังเกตได้จากตัวเฉดสีที่เป็นลักษณะสีขาวและก็สีน้ำเงินนะครับที่ปกคลุมในช่วงของมื้อเช้านี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า ในตอนเช้านี่ก็ยังบ่มีกลุ่มฝนที่ชัดเจนปานใดเนาะครับแต่ว่าก็สิมีกลุ่มฝนที่ปรากฏให้เห็นตั้งแต่เช้าๆนะครับก็คือทางด้านของจังหวัดนครพนมนะครับเป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยนะครับที่สังเกตได้ว่ามีลักษณะของเฉดสีที่เป็นสีเขียวอ่อนนะครับที่ปกคลุมทางด้านของจังหวัดนครพนมนั่นเองนะครับ ส่วนทางฝั่งตะวันออกของอีสานนะครับจากเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับก็สิพบว่ากลุ่มฝนนั้นก็บ่ได้หลายปานใดนะครับอาจสิมีฝนเล็กน้อยทางด้านของจังหวัดนครพนมคือกันนั่นเองนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็ถือว่าทางด้านของฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่ามีการกระจายตัวที่ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สิมีลักษณะของฝนหนักที่เกิดได้นำในบางหม่องบางพื้นที่นะครับ ส่วนหลายนะครับฝนที่ปกคลุมนี่ก็สิเป็นทางตอนบนๆของภาคนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดเลยหนองบัวลำภูอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และก็นครพนมนั่นเองนะครับ ส่วนจังหวัดอ่า ที่บ่ได้กล่าวไปนะครับกะมีฝนคือกันนะครับ มีลักษณะของฝนที่เริ่มสิเพิ่มขึ้นคือกันนะครับ ในช่วงของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของภาคนะครับกะคาดว่าสิลดลงนะครับคันเทียบกับเมื่อวานนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงบ่ายนะครับจนฮอดช่วงแรกนี่ก็ยังถือว่ามีเมฆที่ก่อตัวได้ดีเลยทีเดียวนะครับในช่วงของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้านะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่และก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงปานใดเนาะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วงรายสัปดาห์นะครับ ในรายสัปดาห์นี้ก็ต้องอ่าบอกว่าในช่วง ต้นสัปดาห์นะครับในช่วงแรกของสัปดาห์ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีต้องมีการเฝ้าระวังนะครับลักษณะของฝนฟ้าคะนองและก็ฝนตกหนักที่ อาจสิเกิดขึ้นได้นำนะครับ โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบ จนฮอด ยี่สิบสี่ นะครับสิเป็นช่วงที่ถือว่ามีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยการกระจายตัวของฝนนี่ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ และก็สิมีลักษณะของฝนหนักได้นำในบางหม่องบางพื้นที่นะครับ อ่าส่วนในช่วงหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปก็ถือว่าฝนลดลงไปอย่างชัดเจนนะครับก็ ก็ต้องเฝ้าระวังในช่วงแรกของสัปดาห์นะครับ โดยล่าสุดนะครับทั้งกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ครับมีประกาศเตือนนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสี่ นะครับอาจจะมีลักษณะของฝนที่ตกหนักได้นะครับบริเวณทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็ขอให้ประชาชน ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วงนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้สิมีฝนเพิ่มขึ้น นะครับก็สามารถติดตามได้ ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับสำหรับในคลิปเช้าของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน